สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันกับชอบกินแซ่บนะคะ จากเบลเยียมนะคะ วันนี้กินที่มีนะคะ คนไทยในต่างแดนก็กินที่มีแซ่บๆนะคะ ตำขนมจีน มีขนมจีนอยู่นิดนึงนะคะ เราก็ตำกับบวบฝรั่งนะคะ บวบฝรั่งซึ่งเป็นบวบฝรั่งของฟรีได้มาจากสวนของปู่นะคะ กินกับแคบหมูและอันนี้ก็คือหมูสไลด์ของฝรั่งเขามะลิเขาทำเป็นขนมปังใส่ขนมปังไปกินกลางวัน ส่วนที่เหลือนะคะ อ้อยก็เอาไปทอดแล้วก็เอามาแกล้มกินนะคะ ใส่กับไส้กรอกไส้กรอกไก่นะคะ ไส้กรอกไก่ฝรั่งที่ก็เอาฝรั่งเขาไว้กินกับขนมปัง อ้อยก็เอามาทำยำนะคะ มาจ้ามาจ้ามากินด้วยกันนะคะ อืมแล้วก็ได้มะเขือเปราะมานะคะ ยังโชคดีมีเพื่อนคนไทยใจดี หามะเขือเปราะมาให้กินนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะอืมอยู่ต่างแดนก็ต้องกินแบบประยุกต์เอานะคะ แต่ขาดแซ่บบ่ได้ เอาแคบหมูจุ่ม จุ่มน้ำยำไว้ น้ำตำไว้ ให้มันนิ่มๆหน่อย แคบหมูโดน โดนน้ำตำ แตกปล๊ะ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 กระเด็นค่ะ อืม เผ็ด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  พริกเขียวพริกเขียวพริกเขียวต้นเองนะคะ ต้นสด อืม เผ็ดมาก โอ้ย เขียวลูกดอกเผ็ดเผ็ดเผ็ด ขี้มูกไหลแล้วจ้ะ อืม อ่า ตอนทำก็อยากกินเผ็ดๆ อ๋อ ไม่ไหวแล้ว เคี้ยวเข้าไป สามสี่ เม็ด เม็ดเขียวๆก็เผ็ดค่ะ อืม กระเด็น <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ขี้มูกไหลแล้วค่ะ ข้างนอก ฝนตกปล่อยๆนะคะ เด็กนักเรียนโรงเรียนจะเลิกแล้วด้วยอืม อืม อ่า เผ็ดมาก เผ็ดจนไม่กล้าแตะลิ้นนะคะ เห็นเขียวๆอย่างเงี้ย เด็ดมาจากต้น เผ็ดสำลักแล้ว ไม่ไหวแล้วค่ะ โอ้ เผ็ดอร่อย สะใจ บวกกับความ ทรมาน แต่ทรมานแบบสะใจและอร่อยมากๆ <laughs> โอ้ หายอยากหายอยาก สุดท้ายนี้นะคะ ชอบกินแซ่บก็ขอฝากขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะยังไงรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ทราบก่อนใครว่าคลิปต่อไปชอบกินแซ่บจะมากินอะไรกันอีกนะคะ ถ้าชอบโอ้ ความเผ็ดมันตี ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ น้ำตาคลอหวานฉ่ำเลยขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีความสุขมากๆดูแลสุขภาพกันดีๆเฮงๆรวยๆหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย